คลุกข้าวนั่งลงและก้มลงกินเดี๋ยวนี้ ไม่กินหรือคะตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ห้ามแตะตัวคนทำกับข้าวนะคะสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ ยืนนิ่งๆ สงสารหนูคนทำพยายามกินเข้าไปนะคะสามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติในนรกอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยกินหน่อยสิคะนั่นช้อนเดินออกประตูไปหยิบมาเลยค่ะ ลองกินดูสักคำไม่ได้หรือคะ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 กินลงไปเลยห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติกลืนลงไปเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ